แล้วครับพอกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรามาเล่นเซตบูกันนะครับว่ามันจะโกงขนาดไหนนะเป็นสายที่ผมเล่นก็เป็นสายปืนไหนวะเนี่ยเป็นสายผมเล่นคือสายปืนนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเซตนี้มันจะโหดขนาดไหนเอ้ยเหมือนเราเจอคนให้สู้แล้วใช่ไหมเราจะสู้หรือเปล่าเราท้าเขาพีดีกว่าคนไหนวะใครก็ได้เนี่ยสักคนหนึ่งในเนี่ย มีใครสู้กับเราหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามันจะมีหรือเปล่า นี่เอ้ย โอเคครับเราเจอคนให้สู้นะครับเป็นเราเจอคนให้สู้แล้วมา นั่นแหละ เจอคนให้สู้แล้วเราเจอคนให้สู้แล้ว โดน เอ้ย อุ้ย เดือดมาก เหมือนกูตีอยู่คนเดียวเดือดจริงๆ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมาเสือกเรื่องชาวบ้านด้วยเฮ้ย สวยล่วงได้1คิวนะ1คิวนะอะไรอะไร อะไรแค่นั้นแหละอะไร ยุ่งอะไร โป๊ะ อะไรแค่นั้นแหละ ปั๊บ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ไหวเปล่า ไหวหรือเปล่าโอ้อะไรอันนี้อ่ะ เอาคนไหนวะ โอเค ไม่สู้กับผมนะทุกคน มันหนีใช่มันหนีโอ๊ย เอาว่ะมันมีประเด็น นี่เต็มเต็มเต็มหรือเปล่าไม่โดน เปิด skill นี้ไปก่อนอันดับแรกนะแล้วก็ชกปั๊บ ดูดูดูปุ๊บปั๊บ ระยะขนาดนี้ไม่โดนได้ไงวะ นี่เป็นไง นี่โดนไปอีกสแมัชตุ้ม เก็บดูดูโป๊ะไม่โดน ไม่อยู่ไหนวะ นั่นดูป้องไม่โดนอีกโอ๊ย แค่นั้นแหละอุ้ยมันไม่โดน เอ้ยโอเปะมาจะขโมยกันแผ่นหรือเปล่า โอเคไม่เปิดพีพี ไหนวะ นั่นแหละ เฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย โอ้วืดอีกแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ อุ้ย เมื่อกี้มันล็อกเป้าเลย มันกระโปรงจับบัง โดนเถอะ โอ้โห เราจะหาช็อตเท่ๆไม่เท่เลย เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวมึงเจอกู มาเที่ยวฟิวซัน โดน แค่นั้นเลย โดนแค่นั้นแหละ โอ้โหดูมันหนีทุกคนดูมันหนี หนีหลวงซะ หนีไปไหนจะหนีไปไหนน้องสาว มันแซงมาทุกคนเดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อนนั้นป้ง โอ้โห โอ้ไปโดดได้ไงอ่ะ อุ้ยโป้งเรียบร้อยล่วง แค่นั้นแหละ มีสู้อีกหรือเปล่าไม่มีอันนี้ไม่ใช่อันเนี้ย อ๋อก็สวัสดีผมครูมานะโทษทีโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ ปั๊บไม่โดน นี่โดน นั่นแหละ ปั๊บโดนสวยสวยโป้ง มันไม่โดนได้ไงวะปั๊บ ปั๊บวิเจ็บเจ็บดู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  โป้ง X shot ไม่ใช่ X shot เอาออกเกมเลย ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีใครผมสู้แล้วเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าทุกคน โอเคแล้วก็เจอเซิร์ฟกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เงียบจังว่าเซิร์ฟนี้ โอเคทุกคนเราเจอคนสู้อยู่ทุกคนเราควรไปเสือกดีไหมหนึ่งคือเสือกสองยิงแม่งเลย โอเค ดูดูดูผมได้ค่าหัว ไม่เป็นไรวัยรุ่นหนึ่งคิวอะฮะ วู โอเคทุกคนเราได้ค่าหัวเราไปดีกว่า นี่เราได้ค่าหัวแล้วทุกคน เราไปกันดีกว่า มันแค้นกูเปล่าวะ ไม่โอเคทุกคน เอ้ยมันเราควรไปช่วยคนไหนไหมเราควรเราไม่ควรช่วยนะเนี่ย โอ้น่าจะเป็นเซิร์ฟนี้เฮ้ยโดนเราย้ายเซิร์ฟมันแล้ว เราหาคนต่อสู้กันดีกว่า เจอหนึ่งคน สายฟ้าซะด้วย โอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย มันมาเชิงตึงว่ะ เดี๋ยวฟ้าเชิงตึงเหรอเชิงตึงเหรอ โป้ง อุ้ยโคตรแม่น มันกับ sniper จับวาง นั่นแหละ อุ้ย อุ้ยโดนปะไม่โดนเว้ย โป้ง ไม่โดนครับทุกคน ไม่โดนอันนี้ก็ไม่โดน เฮ้ยมันโดนผมโดนผม อุ้ย แค่นั้นแหละ หนีทำไมอ่ะเฮ้ย โอ้หนีอ่ะ โอ้ไม่ตามแล้วสู้กูไม่ได้แล้วหนี เอาคนเปิดคนต่อดีกว่าคนนี้แหละนิ่งๆเนี่ยกูชอบจริง ปั๊บมันไม่ได้นิ่งมันค้าง โอเค ล่วง ไหว น่ากลัวนะเนี่ย มีอีกแลกกัน มันหนีผมทุกคน เอ้ยมึงก็เข้าหัว 20M นะหนีกูทำไมวะ งั้นเรามาเซิร์ฟอื่นดีกว่าตรงนี้ก็มีการสู้กันอยู่นะเราไป หาคนนี้นี่คนนี้ความสุขเราแน่นอน รู้ว่านายอยากสู้มาสู้กันดีกว่า ดูทรงเขาน่าจะสู้โอเคผมเริ่มรู้ว่าผลผิดอุ้ย เดี๋ยวนะไอ้หนุ่มผิดตัวป่ะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะเปิดเราใช่ไหมไอ้หนุ่ม ได้หมดนะ อ๋อว่า ปรับเรียบร้อย อุ้ย ตัวนี้มันดูเดือดๆจังวะ อ้าวอยู่ดีได้เข้าหัวครับน้องๆนี่โดนยิงไปซะ ต้องโดนสักคนแล้วล่ะโดนเลยโดน ไม่ได้กี้ได้เข้าหัวแบบงงๆ ไม่ถึง ป้อง อุ้ย คุ้มเลยกู เอ้ยค้าง เอ้ยใครเนี่ย มันไม่จบเราอ่ะเพื่อน เราก็ไม่ทำอะไรให้นายขุ่นเคืองนะ ตายกูเถอะ ล่วงไหม ล่วง เอ้ย คือไม่จบไง ล่วงซะ เมื่อกี้กดไปมั่วๆตายได้ไงไม่รู้ ตอนนี้โคตรโกง โกงจัด ละครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า